สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมนโอม ชาแนลนะ สวัสดียามเช้านะคะ เราก็มาอยู่ที่ ร้านเตี๋ยวนะคะ นี่ทุกคน ตั้งหม้อเรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้ แต่ไม่รู้ว่าใครเป็นคนมาตั้งนะคะ โอ้ ตั้งแล้วนะ กี่ไฟนิดๆ อืม เตี๋ยวก็ตั้งหม้อไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ บรรยากาศยามเช้านะคะ
เหนื่อยฮะ
เรื่อง
สาธุเธอขายดี
ไอเรื่อง
เดี๋ยวเราไปดูแม่คำใสนะทุกคน โอ้โห ปกติแม่ไม่ใช่ตื่นมาแล้วแม่นั่งแบบนี้นะ เออ มันเป็นยังไงแม่มันเป็นยัง
นี่นะคะ
โทรศัพท์
ไง
พี่แอนก็
ไม่รู้มันเป็นอะไรโทรศัพท์
ถ่ายคลิปแต่เช้าเลย
แล้วว่าเน้นทำให้แม่หน่อย
โทรศัพท์เป็นไร แน นดูให้แม่หน่อยดิ
เป็นอะไรคะ
โอ
เออ้
ยมันมันบอกว่าอย่างนี้นะ
อ่ะแนนเอ้ยช่วยแม่หน่อยมันคืออะไรอ่ะ อืม
บอกว่ายังไง
เอ อ
คืออะไรเนาะ
เด้อเดี๋ยวจะเปิด
นาฬิกาเจ็ดนาที
นี่
ล็อกหน้าจอ สอศาลา สิบเก้าเม
ผู้
ยอยักษ์
อืม บอกเวลาบอกวันที่
นั่นแหละ แต่มันเปิดไม่ได้ นี่ลูกมันบอกให้ปิดแล้วปิดเครื่องแบบไหนอะไรนี่
อื
ทำให้แม่น้อย
ม ไหนไหน
ถ้านั้นแม่
หาตัว
ไหน
ก็ไม่ได้ถ่ายแล้วโส
ช่วยแล้วหาตัวช่วยแล้วนะ เพราะว่าส
อ
ศาลาอะไรเนี่ยมั
ว
ืม
น
สวทำ YouTube นะคะก็จะวุ่นวุ่นวายนิดหนึ่งนะฮะ
สัญลักษณ์หัวข้อย่อยปิด
<laughs>
จ้ะก็เข้าใจนะคะ
ขยาย
ก็เลยกุ้มใจ
แตะสองครั้งเพื่อดำเนินการ
เออให้รุ่นลูกนะช่วยนะคะ เนี่ยนะคะ เมื่อ
เปรี้ยวบอกว่ามันต้องนั่งทำ
เสื้อผ้าก็เริ่มโล่งๆแล้วนะนี่เริ่มสั่งมาใหม่แล้วนะคะ ทุกคน ค่ะ ก็ เอฟ ซี ดีใจเนาะที่เห็น
แม่ทำไม่เป็น
เอ่อร้านแม่คำใสขายเสื้อผ้าเออขาย
อ่า รหัสมันน่ะ
ปิดหน้าจอ
ดีนะ
จะบอกให้อยู่
ปรับระดับเสียงของเพลงเป็นเก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์
นี่นะคะ ก็เปิดร้านแล้วนะคะทุกคน ร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะเมื่อวานนี้ก็
ตายแล้วงานเข้า
แปด
มีการติดตั้ง
เลย
นาฬิกาแปดนาที
ไฟฟ้า ให้สว่างไสวเรียบร้อยแล้วนะคะเมื่อ
นั่นแหละงานเข้าลูกเลยแม่
<laughs>
วานนี้ก็
แม่ถึงกุ้มใจพ่อฟื้น
มีการตั้ง
ขยาย
บอกว่าหมดปัญญาแล้วต้องถาม
ไฟฟ้า นะคะ
การแตะสอง
มาไว้ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวนะ
เนน
แตะ
คะ ก็เดี๋ยวจะย้ายละเอ่อตู้เย็นนะคะ เดี๋ยวก็จะย้าย
สัญลักษณ์หัวข้อ
ลอง
ตู้เย็น
ใจดีใจ
ดูลองดู
นี่นะคะ
ได้ยัง
ดีใจนะคะ
โอ้ยเป็นจังไหนแม่โอเคยัง ได้ยัง
โอ้ย
เอออ่ะน้องแนนก็มา
ได้แล้ว
อ่าเป็นไง
ช่วยนะแม่คำใส นะปลดทุกข์ได้แล้วนะ
ได้หรือยัง <laughs> โอเคไหม
นึกโอเค โอเค นึกว่าจะไม่ได้
โอเคแล้วนะคะโอเค
อ
แล้ว
แล้ว
เลืยไม่ได้ไลฟ์สด
ม
โอ
เลยวันนี้
<laughs>
้
แกงปลาอยู่นั้นด้วยแนนนี่
ค่
อืม
ข้าวแกงปลา
ะ
นะฮะ
ค่ะ
ตักไปกินเลย
เออ อ่ะ
ทำกับข้าวแล้วก็เลยวัน้นี้มันเป็น
แล ว
อืม
เหมือนกับว่าอยากกลับบ้านแต่
อยากกลับบ้านไปสิเลย
ไปซื้อข้าวให้ลูกข้าวหมด
อ๋อไปซื้อข้าวให้ลูกข้าวหมดจะกลับวันนี้เลยเปล่า
มันไม่ มันยังไม่มีงอ
โอ้
อ๋
อ๋อ
เอ๊ะอย่าพูดอย่างนั้นสิเพิ่งขายได้เดี๋ยว
อ
เอฟ ซี ก็
เพิ่งเพิ่งขายได้จะโอนเข้ามาก็ผ้าก็เขาบอกให้จ่าย
เอ๊ะ นั่นแหละ
จ่าย
เนี่ยอย่า
อืม
ค่าผ้า
ว่าวอย่าว่าวอย่าอย่าว่าวเออเออเออนะ
เอ อ ก็เออเออนั่นแหละแต่เราก็ยังยังแบบว่ามันหลายทางไปเนาะก็เลย
เออ เออ
อืม
คิดหนักอยู่ว่าจะไปทางไหน จะโอนเงินให้เขาซื้อเขาก็ซื้อไม่เป็น
โอ้ยเด็กน้อยซื้อเป็นอยู่
อ๋อต้องต้องได้กลับไปซื้อให้ที่บ้าน
เอออะ
เออเพราะว่าไม่มีรถเข้าสกลเด้
อ๋อ
อืม
ต้องไปซื้อแล้วก็กลับไปส่งที่บ้าน
เออหนึ่งกระสอบ กระสอบหนึ่งก็
คิดหนัก
พัน
อื
จะกลับดีไม่ดี
พันสาม
ม
นะ
จะกลับแบบไหนไม่มีคนอยู่อยู่เลย
ลูกก็รอกินข้าว
เอออ๋อข้าวสารหมด
ข้าวสารหมด
อ๋อต้องไปสีหรือว่าไปอะไร
ไปซื้อ
โอ้ยไปซื้อเพราะว่าไม่ทำนะแม่
อ๋อ อ๋อไม่ได้
อ
เหนื่อย
ทำนาบอก
ื
แม่
ม
อ้า
เหนื่อย
วเพิ่งรู้นะเนี่ย
แม่ซื้อมาตรงนี้ก็กระสอบ
อ้าวมี
อะไ
พี่
น้อย
ร
น้อยกินข้าวหรือยัง
เอ้ยมีน้อยมาลูกมา
เปรี้ยวเนนถ้าอยากกินก็มากินตรงนี้เด้อเนนเด้อ
ให้แม่ให้แม่ไปจัดของก่อนมาลูกมา มามาดูขนมแล้วมาดูขนมแล้วมา
ค่ะ
เพราะว่ายายจะไม่มีเวลาก็ใครอยากกินก็กินไปโลด
เออ
นึ่งแล้วนึ่งเยอะก็
เออ นี่นะก็อุ้ยวันนี้เป็นมีน้อยใส่แมสบอก
ใส่ใส่แมส
อ๋อไม่ได้ใส่เนาะเหมือนใส่แมส
ใส่แมส
นะใส่แมสบอกโอ้อุ้มไปแล้วนะคะอุ้มไปแล้ว
ไม่
อุ้มไปแล้วอุ้มไป
เออ
ไป
แล้ว
เพราะว่าให้แอดมินไปเปิดร้านก่อน
ไหนเนาะ
มีน้อย morning ลูก
ถูกอุ้มถูกอุ้มถูกอุ้มแล้วนะ
โอ้เมื่อคืนป้าแอนหลับเลยป้าแอนหลับคาโทรศัพท์เลยเมื่อคืนนี้
ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศ
เออ อ่ะ แอดแนน
รอบๆบริเวณ
แอดแนนเดี๋ยวจะพาไปดูอะไรแล้ว
ฮะ
ปู่เอ
เปิดช็อปให้ม่
อะไร
ยวันนี้ก็ขอให้คนมาเยอะๆ
แล้ว สินค้าหลากหลาย
เออ
โอ้
อุ้ยเห็นแล้วน่าซื้อมากเลยอ่ะ
ไหนไหนไหน
แต่เราไม่กล้าไปยืนโดนคนเดียว <laughs> อ่าเพื่อนไปก่อน
อ๋อ ตรงนี้ใช่ไหม
นี่ไงแอดแนนไปแอดมินนี่เห็นไหมสวยมากเลยอ่ะ
อื ม
โอ้โห
อ๋อ ช็อปทีพีช็อปใหม่
ช็อปที่พี่ช็อปที่พี่
ช็อปใหม่ทีพีนะคะ
อุ้ยสวยมากเลยอ่ะเนาะ
อ๋อ ผลิตภัณฑ์ทีพีสกินนะคะ
ใช่ เออ
ก็อยู่ตรงนี้เนาะ เอฟ ซี ท่านใดอยากซื้อนะคะย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ
ใช่ นี่แหละนี่แหละแอดแอนซื้อตรงนี้เลย
อ
ไม่ต้องไปืซื้อที่บริษัทไกล
ม อืม
อยากขาดเหลืออะไรก็มาซื้อตรงนี้เลยแอดแอนสะดวกสบาย
ใช่ ไม่แต่ก่อนอยู่ร้านกาแฟไง แต่ก่อนมีอยู่ร้านกาแฟแต่ตอนนี้
ใช่ ไม่ถ้าอย่างเงี้ยมันน่าซื้อเด้มันมันโชว์ไง
อืม ค่ะ
เอฟ ซี เห็นด้วยไหมคะมันโชว์ปุ๊บแล้วมันเห็นหลากหลายเลยนี่นี่ตั้งแต่
เห็นสินค้าทุกตัวเลยนะ
นี่เห็นไหมเจลอาบน้ำเจลเนี้ยเนี่ยเห็นไหม
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้ไม่แน่นะจัดนี่เพราะว่าเจลอาบน้ำก็กำลังจะหมด
อ่า
<laughs> เจลล้างหน้าก็กำลังจะหมดใช้ดีค่ะ
จัดเลยจัดเลย ใช้ดีมาก
ใช้ดีจริงนะคือมันทำให้หน้ามันนุ่ม
ค่ะ
มันไม่มันมันไม่แห้งเออพอเราหมดปุ๊บเราไปใช้สบู่ปุ๊บหน้าแห้งเลย
อื มเพราะว่าสบู่มันจะไอ
เออ แต่ไม่ใช่ไม่ใช่ใช้สบู่นี้นะ
สบู่สบู่นี้เป็นไง
สบู่สบู่ที่มันมันมีเหลืออยู่เนี่ยเราก็เราไปใช้เออ
อ๋อ
เราก็ลองใช้ดูเฮ้ยแห้งเลย
ลองลองใช้หรือยังสบู่ทีพีสกิน
อ่ะใช้แล้วใช้แล้วค่ะ คือมันเขาผลิตมาเพื่อที่จะดูแลผิวกายและผิวหน้าเรา คือมันใช้ได้สองสองอย่าง
อืม ค่ะ
แล้วหน้าเราก็ก็นุ่มนะ
ค่ะ
เออ เพราะบางบางบางที่บางบางอันก็มันก็จะแห้งเนาะ
ใช
อันนี้นุ่มค่ะ
่ ค่ะ
อ่ายิ่งเจลล้างหน้าเนี่ยไม่ต้องพูดถึงใช้นิดเดียว หน้านุ่มมาก
อืม ติดใจเลย
ติดใจติดใจมาก เจลอาบน้ำเหมือนกัน ผิวนุ่มด้วย
ค่ะ
นะคะอ่ะ
ก็สำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนนะคะที่
ค่ะ
แวะเข้ามานานาเนาะแวะเข้ามาร้านหลวงปู่นะคะก็ถ้าอยากได้สินค้านะคะก็มาตรงที่ช็อปตรงนี้ได้เลยนะคะ
ค่ะ อืม ใช่ สะดวกสบายด้วยนะคะ
ผลิตภัณฑ์ ทีพี
อ่า
Skin นะคะทุกตัวอยู่ตรงนี้นะคะ
บางทีท่านเข้ามาร้อนๆ ในในช็อปทีพีก็จะเปิดแอร์
ค่ะ
เย็นฉ่ำเลยไม่อยากจะออกเลยเนาะ
ในใช่
นะคะ
เพราะว่าบรรยากาศช่วงนี้มันร้อนนะคะ
ใช่ค่ะมาร้อนนะ โอเคก็ฝากช็อปทีพีด้วยนะคะ
ค่ะ
เปิดแล้วนะคะ
นี่นะคะก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับ
สินค้าหลากหลายให้ทุกท่านได้เลือกซื้อนะคะ
เอฟซีท่านใดนะที่
มาใกล้ๆนาน
สนใจนะคะอยากจะอุดหนุนผลิตภัณฑ์
เลือกซื้อเสร็จแล้วร้อนๆนะคะน้ำแข็งใสนะ
ที พี Skin นะคะก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หกนะคะ
ยังไม่ได้ขนเงินขนทองไปเก็บเลยเนี่ย
ศูนย์เก้าแปด ห้า หก ห้า ห้า สอง หก หก นะคะ ศูนย์ หก สาม สอง สี่ สอง ห้า หก สี่ สี่ และ ศูนย์ เก้า สอง สาม เก้า สอง สี่ สี่ ห้า แปด ได้เลยนะคะหรือ ไลน์ at ที พี Skin Official นะคะ สามารถติดต่อเข้ามา สอบถามหรือสั่งซื้อได้ในช่องทางที่แจ้งไปเมื่อสักครู่นะคะ บรรยากาศยามเช้าวันนี้นะคะ บรรยากาศดีมากทุกคน แต่ไม่แน่นะคะสายๆอาจจะร้อน แต่ช่วงเช้าวันนี้คือโอเคนะคะ นี่ บรรยากาศยามเช้า ก็จะประมาณนี้นะ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe เป็นกำลังใจช่องมนโอม Channel ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ